ทำไมเขาต้องนอกใจ ปัญหาอยู่ที่เราหรืออยู่ที่เขา คำถามนี้เป็นคำถามที่คนถูกนอกใจมักจะถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันไม่ดีพอตรงไหน หรือเขาไม่เคยรักฉันเลยใช่ไหม คำถามนี้ทำให้จิตใจเจ็บปวด เพราะมันไม่ใช่แค่การพยายามเข้าใจอีกฝ่าย แต่คือการเฆี่ยนตีตนเองด้วยความรู้สึกผิดและไร้ค่า แต่ในความเป็นจริง คนที่นอกใจมักไม่ได้ทำไปเพราะอีกฝ่ายไม่ดีพอ หลายคนมีคู่ครองที่ดี ซื่อสัตย์ และเต็มไปด้วยความรัก แต่ยังเลือกที่จะเดินออกนอกเส้นทาง เหตุผลนั้นไม่ได้ซับซ้อนทางตรรกะ เท่ากับซับซ้อนทางจิตใจ เพราะจิตใจของมนุษย์ที่ยังไม่ฝึก ยังไม่พ้นจากกิเลส ย่อมถูกครอบงำด้วยความเหงา ความเบื่อ ความอยาก ความใคร่ และความโลภได้ทุกเมื่อ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ไม่มีไฟใดร้อนเท่ากับไฟราคะ และไม่มีความมืดใดลึกเท่ากับอวิชชา คนที่จมอยู่ในความอยาก ย่อมมองไม่เห็นผลลัพธ์ของการกระทำ มองไม่เห็นความทุกข์ที่ตนกำลังสร้างไว้ให้ผู้อื่น รวมถึงความทุกข์ที่จะย้อนกลับมาหาตนเองในอนาคต เมื่อคนหนึ่งนอกใจ อีกคนจึงไม่จำเป็นต้องโทษตัวเอง เพราะการกระทำนั้นไม่ได้สะท้อนคุณค่าของผู้ถูกกระทำ หากแต่สะท้อนถึงความบกพร่องในจิตใจของผู้กระทำเสียมากกว่า ดังเรื่องของชายคนหนึ่งที่นอกใจภรรยา ทั้งที่เธอไม่เคยละเลยหน้าที่ มีความรักให้เขาเสมอ เขาให้เหตุผลว่า เขารู้สึกเบื่อ และต้องการความตื่นเต้นใหม่ๆ นี่คือผลของใจที่ไม่รู้จักพอ ไม่เคยฝึกฝนให้พอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่รู้จักพิจารณาคุณค่าของคนที่อยู่ตรงหน้า เราทุกคนต่างเป็นเจ้ากรรมของตนเอง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผู้ใดทำกรรม ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นเอง ไม่ว่าจะในชาตินี้ หรือชา